สวัสดีครับ มื้อนี้เจอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สิพาทุกคนมางมบักหอยครับ มางมบักหอยจูบนะครับเนาะ แต่ว่าก่อนที่ไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมหน่อยเด้อครับ มาเบิ่งครับ มื้อนี้สดๆ เลยนะครับ งมบักหอยครับ
เป็นหน่วยหนึ่ง
เอาหน่วยใหญ่ๆ เด้อ
มื้อนี้มากับหลานนะครับ มากับหลาน
คีบดีอยู่แม่นบ่
นี่นะครับ
บ่ถืก จับบ่ถืก หาบ่ถืก หาบ่ถืก
นี่นะครับ
โอ้ บ่เห็นเลยอะ
ค่อยๆ ไป ใจเย็น อ๋อ เขาเจ้ามาตึก
เขาเจ้ามาตึกแห
เจ้ามาตึกแหมื้อวานเนาะ
ได้สองสามหน่วยเลย เจอเปลือก แม่นอีหลีเปลือก มันไปใส่วะ ไปใส่เบิด ไปว่าเห็น ไปว่าสิมาเล่นน้ำซื่อๆ ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย มื่นมื่น นี่ครับ บักหอยจูบครับ
หน่วยใหญ่เนาะ
ยังบ่เห็นอยู่
ยับขึ้นมาอีก
สิ่งเห็นแต่หน่วยเดียวนึง อุ้ย เย็นเย็นเย็น น้ำเย็น น้ำเย็น
มันเฮาลงน้ำมันผัดอันแดดบ่ออก
อ้าว เปลือก
เหี่ยวกันเด้อพี่น้องจริง
ยับไปหาน้องอ้วนตัวน่ะ
เฮ้ย หน่อยๆ ก็หน่อยๆ โพด เอาโลดละ
หน่อยๆ บ่เอา อย่าเอา
เอาใส่
อย่าไปเลี้ยงบ่
อย่าโยนลงไปติล่ะลูก ยับไปขึ้นหาน้องอ้วน
ให้ปูกิน
ทุกปีหลายหลายจ้ะ ปีกายนี่ก็หลายหลาย <laughs> แม่นอยู่ มันอยู่ในดินจ้ะ อยู่นำใบไม้เด้ ใต้ใบไม้ ค่ำๆ มันคือ
ยับขึ้นมาฟังอีกติล่ะ
นี่เดี๋ยวนี้
เขาเจ้ามาตึกแหเมื่อวาน
อีกหน่อยนึง เฮ้ย เริ่มไปหม่องเลิกเหรอ แหม เอาดิสองหน่วยละแม่ สองหน่วยละ นี่อีกหน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งก็เอาใส่คุโลด
สี่หน่วย มึงตามค้อนใหม่นี่นะเอ้ย
นี่ครับ หน่วยบักหอยครับ
โอ้ หน่วยใหญ่เนาะ
น้อย
เต็มดี
น้อย
น้อยๆ บ่เอา
หน่วยให้มันออกแม่แพร่พันธุ์
แต่อ้วนบ่มือค้ำหมองนี้ดีๆ ได้ตัวหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่ เอาน้ำใส่น้ำ จบ น้ำไทยน้ำมันจังถอย
มันสิขวมอยู่
บ่ขวม ไผสิกล้าขวมบ่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย มอง อันนี้มองเขา
มองขา
ไป ยับไป
น้ำ เอาแม่นไหม ต่อใหม่
นี่ๆๆ
ต่อใหม่ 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 ไปนายคนที่มาอันนี้กลางหม่องนี่
โอ้ คือเอาน้ำใส่หลายเถอะเนาะพ่อเอา
มันสิออกบ่
เทออกโลด อย่าไปเฟียดวิดแนวนั้น
เทออก
นี่ๆๆ มันสิเหี่ย
แม่บอกให้ข่อยเทออก
เทน้ำออกแล้วมันเทแบบหอย
สิพาไปแค่ถาดใส่นี่ อุ้ย หน่อยๆ
ไปเรื่อยๆ แล้วจนกว่ามันสิได้เต็มคุ มาครับ มาเล่นน้ำนำกันครับ เล่นน้ำ
แม่ก็เยอะมาที่เรา
เล่นน้ำครับ เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
ฮ้อนๆ นะ คือบรรยากาศเล่นน้ำนะครับ งมบักหอยจูบไปนำนะครับ เล่นน้ำไปนำ
หอมได้แล้วมันลงได้
แล้วอ้วน ต่อข้างหน้า
มันสิมีไปนั่งขาทั้ง
ปวดมือ
มา มาครับ มา มางมหอยครับ
ปวดมือ
มางมหอยเด้อครับ
ปวดมือ
ปวดมือก็ปล่อยมันโลดคุ
มันก็คว่ำ
มาสิคว่ำ คว่ำไป
คว่ำ
ไป ไป เวลาหลอกมันต้องเป็นจังซี่
คำไหนบ่วะ คำไหนบ่
ได้
เอาใหม่เลย เอาไว้วัดว่าหม่องใดมันลึกส่ำใด หม่องนี้ลึกส่ำใด โอ้ หม่องนี้ลึกส่ำนี้ เออ กูสิแตก เฮ้ย ลง เอาบ่คือบ่ค่อยเลิก หม่องกลางบ่ค่อยเลิกแม่นบ่
บ่คือแถวทางลุ่มพุ้น
ทางลุ่มมันเลิก
แม่น
หม่องกลางหม่องหั้นมันก็บ่เลิกคือกันบ่ล่ะ หม่องกอไผ่น่ะ ลองไปยืนให้ข่อยเบิ่ง
บ่
อิหยัง
ท่วมหัว
ท่วมหัว ได้ว่าบ่เลิก
อ่านบ่เลิกเด้
แต่ของไอ้บาทจมแบบแบบแบบหน่อยๆ ก็เอาสักหน่อย
อย่าเอาเด้ บ่ได้เอาไปเลี้ยง
สิเอาไป หน่อยๆ เอาไปต้มมันจังบ่มีขี้ จังบ่ขม
เออ
สิบ่มักหน่อยๆ มักน้อยๆ บอก แอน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  นี่ดิดาบน้ำแล้ว เอาไปเลยหนึ่ง ปลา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  สิฮอดพุ้นล่ะ อู้ อู้ เอาอีกจักหน่ะเนี่ย
ถังสิขวมอยู่
บ่ขวม แต่อ้วนว่าสิบ่เอาหอยเชอรี่
เอาเองหน่วยใหญ่
<laughs> หน่วยใหญ่ก็เอาโลดติ เออ ยันใจไว้แท้ อุ้ย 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 อุ้ย
เจ้ามันถืกแหมันเลย หอยมันก็เลย
แม่ เครือมันอยู่ในน้ำ
เฮ้ย
เครือมัน เครือ น้ำ หลายหลายเด้
โอ้ย
นี่ แม่นี่ แต่อ้วนว่าสิไปหาสุดพุ้น
เออ
เจ้าขึ้นแล้วไปมองพุ้น ย่างไป เอา จังบ่ต้องข้าม
สิ่งลองสิ่งหานี่เด้อ
ทำไม
สิไปฟังคนมากันนะว่ามันมีหลายหรือมีหน่อย
ถ้ามีหลายล่ะ แต่อ้วนว่าบ่ให้มันลึก เอาไว้ข้างบนก่อนได้บ่
ยับขึ้นมาอีกเจ้าน่ะ
เอาไว้ข้างบน วางไว้นี่ สิเล่น
มันสิขวม มันสิขวม อย่าเล่นเด้ บ่ลงเอาเด้
บ่ไปไกลเด้ อยู่ซ้ำนี่ ตื้มมาเทวะ มาเทวะ พอได้สุด พอได้
มีบ่ล่ะ
มีเล็กน้อยก็ยังมี
มันพายไปทางนั้นบ่ฮะ
แม่น ทางนี้มันหก
โอ้ย ยุง อย่า อันนี้น้ำเด้ อย่าอมน้ำเด้
บ่ได้อม
นั่งบ่นั่นคือหยังนั่น
นั่ง บ่ได้ยืน
โอ้ย มดแดงกัด
อยากดม อยากดำ แต่ดำบ่ได้
อย่างเงี้ยก็อยากมุดน้ำ น้ำมันสกปรก
เออ ยังเขาดักวะ
นั่น ปิงบ่
บัว มันเป็นก้อน มันเป็นขี้
เออ มันห้องนี้
นี่ไง น้ำเข้าปาก ท่อมทิมแหละ
ปกติ
เดี๋ยวแล้วอยู่ว่าทางพุ่น
ทางนี้มีอยู่
พุ่นไปตอไม้ใหญ่ๆ พุ่น มันก็มี อันนี้ดอกอะไร
เพราะว่าใบตองย่างมันหลาย
แม่ถ้าไปพื้นที่สิไปเล่นน้ำอีกเด้อ
ไปใส่
อ่ะ แม่ว่าสิไปเที่ยว โอ้ย เที่ยว อสม.
บ่มีรถอยู่
ไปหามังรถอยู่ ฮะ ขี้ตีน หมู เย็น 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 น้าอ้วนว่าหม่องหั้นเลิก ท่วมหัว มันว่าบ่ค่อย น้าอ้วนว่าบ่ค่อยเลิก แต่มันท่วมหัวซื่อๆ
แม่น ท่วมหัว
คือบ่ลองไป
ถังสิคว่ำ
บ่คว่ำ มันเก่งเก่งกระติกกระติกกระติกซื่อๆ นี่บ่คว่ำ หาน้าอ้วนเอาบ่ได้ นี่เย็นจับ
โอ้
ใช่ แม่นไงอยู่บ่ เออ โอ้ แหน่ แหน่ ติดเสื้อ
โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ